อ้อมค่ะแหมนั่งสะดุ้งเฮือกเลยค่ะก็เปิดเพลงกันไปอยากกินไข่พะโล้วันนี้วันนี้มันต้องกินกินอะไรบ้างอะพี่ก่วง วันนี้ที่เขาเป็นวันตรุษจีนเขาต้องกินอะไรบ้าง
กินไก่กินเป็ด
อ่านั่นก็คือไหว้ใช่ไหม
ใช่ก็คือของไหว้ทั้งหลาย
บางคนบอกให้กินเส้น
อืมใช่
บางคนบอกว่าให้กินเกี๊ยว
กินหมี่เส้นยาว ๆอืม
อ่าไม่ต้องตัดนะ
อืม
อ่าระวังไหลลงคอ
อืม
อ่าบางทีเราต้องมีเทคนิคในการลูดบ้าง
ใช่ ๆๆ
ถ้าลูดไม่ดีไหลจังหวะไหลลงคอเนี่ย
อืม
เนี่ยอาจจะลำบากสุดท้ายอ่าปงปงปงแล้วก็ตัดไป
อืม
นะคะขึ้นอยู่กับเหตุการณ์บางคนก็บอกว่ากินเกี๊ยวเป็นสิ่งแรก
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นให้เหลือกินเหลือใช้
อืม
นะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือให้ให้คนอื่นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นวันที่หลายคนก็มีประเพณีนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยากกับชีวิตก็ข้ามๆไปบ้างก็ได้ป่ะ
ใช่ ไม่เป็นไร เอาที่สะดวกดีกว่า
ใช่จะบอกว่าหาเสื้อใหม่ใส่ทุกวันแบบช่วงช่วงปีใหม่ไม่ต้องก็ได้เอาสีอะไรก็ได้ใส่ใส่ไป
อืม ใช่
เนาะใส่ไป
ซักให้มันสะอาดสะอ้านแค่นั้นดีกว่าอืม
เออหรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็บางบ้านถ้าเขาถือก็ไม่ให้ใส่สีดำสีขาวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้ก็จะเป็นวันที่หลายคนก็ได้เจอกับญาติพี่น้องได้พบปะนู่นนี่นั่นแต่บางคนก็บอกว่าเออนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศออฟฟิศหายไปกันหมดเลยค่ะเนี่ยมาอยู่หนึ่งในสาม
อือ ๆ ๆ ๆ อืม
หนึ่งในสี่ก็เรียกได้ว่าขอเพลงให้เปิดหน่อยอ่ะก็ขอไปก็จับไปเมื่อกี้เราเปิดเพลงที่คุณผู้ฟังขอนั่นแหละค่ะเพราะว่า อยู่ออฟฟิศคงเบื่อเนาะ ขอ Super Secret นะคะก็เลยเอาไปไว้ตรงนี้ค่ะ Playlist of the Week อันดับที่สี่สำหรับซีพฤกษ์นะคะแล้วมาต่อกันที่หนึ่งในมาช้า นูนิว Fucking Hero นะคะแล้วก็กากินังปิดท้ายที่ไข่พะโล้กินไข่หรือยังวันนี้
อืม
ไข่คือแหล่งโปรตีนใช่ไหมตะกวง
ใช่ครับ
อ่ามันต้องกินวันละกี่ฟอง
จริง ๆ ครับ คุณหมอบอกว่าแล้วแต่น้ำหนักตัวของเราด้วยนะ อืมบางคนกินได้มากกว่า
อืม
บางคนถ้าน้ำหนัก
อืม แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่ติดตัวไว้ด้วยบางคนก็ถ้าเป็นคอเลสเตอรอลที่สูงหน่อยก็ต้อง
ใช่ ใช่ครับ อืมก็ไม่ควรกินเยอะอืม
ระมัดระวังนิดนึงแต่มันยังไงโปรตีนเป็นสิ่งที่ควรกินเพราะว่ามันเอาไว้ซ่อมแซม
ใช่ครับ อืม
ร่างกายในส่วนที่สึกหรอเออพูดเหมือนตอนเรียนเลย
ใช่ ใช่ ช ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่
ใช่ป่ะซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอเพราะมันซ่อมอย่างอื่นไม่ได้มันซ่อมได้แต่ร่างกาย
คำนี้เลย อืม ใช่ ใช่ครับ
นะคะก็ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะพูดถึงเหมือนเมื่อกี้เราพูดกันบอกว่าหลังไมค์อ่ะสิ่งที่เราคุยกันอ่ะ เราคุยกันเรื่องของพี่ขวมบอกว่าพี่อ้อมเห็นนี่ยังยี่สิบสองเว็บอะที่เขาแชร์กันอะที่ข่าวอ้อมบอกอ๋อพูดแต่เมื่อวานแล้วตั้งตั้งแต่ช่วงยายอ่านกับยายอ่านอะ
อืม อือฮึ อือ ๆ
พูดบอกว่า คือก็รู้ว่าเขาก็ต้องเตือน
อืม
แต่ อย่ามาบอกอย่างเดียวเอามันออกไปเลย
อืม
ทำไงก็ได้เอามันออก
ใช่
หน้าที่ประชาชนทำทำตัวไม่ถูกกันเนี่ย
อืม
ก็เลยเล่าให้ตะกวงฟังว่าเพราะว่าวันวันหนึ่งอะเรารับโทรศัพท์บางทีเราก็ต้องรับ Lazada
อืม
Shopee สั่งของเบอร์แปลกไม่ให้รับเอ้า
อืม ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพต่าง ๆนานา
คือบางทีอ่ะคนที่โทรมาไม่ใช่คนเดิมเป็นประจำ
อืม ใช่
และคนเดิมแล้วก็ไม่ได้เมมเบอร์เขาขนาดนั้นถูกไหม
ถูกครับถูกครับ
มันแล้วบางทีเป็นคนใหม่โทรมาส่งของเนี้ย
ใช่ ๆ
เราก็ต้องรับป่ะ
อือฮึ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตะก่วงก็เลยพูดว่าวันนี้เพิ่งโดน
อืม
อ่านวันนี้พี่ก่วงเพิ่งโดนคุณผู้ฟังสิ่งที่เขาโดนคือเขาเป็นคนชอบสั่งของแล้วเขาจะบอกพี่อ้อมเดี๋ยวมานะ
อืม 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 ไปรับของอืม
แล้วลงไปรับของก่อน อาหารแมวอะไรไปเรื่อยเปื่อย
อืมใช่ๆ
วันนี้ก็โดนวันนี้โดนไหนเล่าประสบการณ์ที่เรา
ก็คือปกติอะ แต่ แต่ละเดือนเรา ผมจะรู้ว่าเราสั่งของไปกี่ชิ้น ใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว แล้วสำหรับช่วงเนี้ยผมได้ของครบแล้ว
อือฮึ
อยู่ดี ๆ ตอน ตอนบ่ายเนี่ยมี Messenger โทรมาว่า
อืม
"พี่ครับมีของราคาเท่านี้
อือฮึ
อ่า อยู่หน้าตึกแกรมมี่แล้ว" ผมก็ เอ๊ะ ผมก็ถามย้อนกลับไปว่า "ของผมเหรอครับ?" บอก "ใช่ครับพี่
อืม
ชื่อ ชื่อพี่ ตื๊ด ๆ ๆ อา ถูกต้อง
ชื่อถูกนามสกุลถูก
ชื่อถูก ใช่
โอเค
ก็โอเค งั้นผมก็ ถึงจะมั่นใจว่าไม่ได้สั่งก็ลงไปดู
เพราะว่ามันโทรเข้ามือถือเรานี่เนาะ
ใช่ แล้วก็รับจ่ายเงินปลายทางด้วยอืม
มือถืออ้างชื่อถูก
อืม
นามสกุลถูก
ซึ่งผมปกติก็จะใช้จ่าย เอ่อ จ่ายเงินปลายทาง
อ๋อ แล้วเป็นจ่ายปลายทางอีก
อืม
คุณก็ลงไป
ใช่
และสิ่งที่คุณเจอคือ
เป็นซองนิ่ม ๆ คล้าย ๆ กับเป็นพวกเสื้อผ้า หรืออะไรบางอย่าง เงี้ย
ค่ะ
อืม ก็เลยเรามั่นใจว่าเราไม่มี
แล้ว
เราไม่ได้สั่งเลยพวกเสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็เลยทางน้องไรเดอร์เขาบอก "พี่ ถ้าพี่ไม่ได้สั่งพี่ไม่ต้องรับได้นะ เดี๋ยวผมจัดการปฏิเสธสินค้าได้
อา
" อืม
น้องเขาก็น่ารักนะ
ใช่
คือก็เป็นไรเดอร์ที่ใจเย็น แล้วเราว่ามันก็คงเป็นไรเดอร์ที่ส่งเส้นนี้
อืม
แล้วเจอกันบ่อย
ใช่ใช่เจอกันบ่อยๆถูก
ๆแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ถูกใจกัน ถูกไหม
อืม ถูกครับ
และพอเอาเข้าจริง ๆ แล้ว แล้วเราต้องทำไงเวลาเราเจออะไรแบบเนี้ย ก่วงมั่นใจ ก่วงไม่ได้สั่ง
ใช่ มั่นใจอืม
ก่วงไม่ได้ แล้วถ้าเราไม่ได้สั่ง แล้วเราเจอเหตุการณ์อย่างงี้ เราต้องทำไงอะ?
จริง ๆ อะ อื้อฮือ พูดยาก เพราะเดี๋ยวเนี้ย ถ้ามันเป็นของที่ระบุชัดเจนว่ามาจากแอปพลิเคชันสั่งสินค้าเจ้าไหน
อืม
อันนั้นน่ะเราสามารถขอคืนเงินได้ ถ้าไม่ใช่ของที่เรารับนะ แต่เดี๋ยวเนี้ยมันมีการส่งแบบไม่ได้ระบุว่ามาจากเจ้าไหนด้วย ตรงเนี้ยแหละที่เราจะ ถ้าจ่ายไปแล้วก็คงจะสูญ
อืม แต่สิ่งที่เราคุยกันหลังไมค์มันน่าสนใจคือ
อืม
คุณผู้ฟังชื่อถูก เบอร์โทรศัพท์ถูก
ที่อยู่ถูก
ที่อยู่ทุกอย่างถูกส่งที่ไหนอะ
ถูกหมดเลยอืม
เข้ามาจากไหนอะ
นั่นไง
เออ เขาเอามาจากไหนอะ
ใช่
เขาจะได้มาได้ไงอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มันมาจากกระบวนการส่ง แล้ว แล้ว แล้วดีนะ ถ้าเกิดเงินมันใกล้เคียงกับอันที่เราเคยสั่งอะ
ใช่ เดี๋ยวนี้มี อ ใกล้เคียงด้วย อืม
เราจะต้องไปเผลอกดจ่ายหรือเปล่า มันเลยบอกไม่ได้ว่าให้หักเงินไปก่อน
ใช่
กลับมาจ่ายปลายทางอันไหนดีกว่า
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะ คุณผู้ฟัง ทำอะไรไม่ได้ก็ดูแลตัวเอง
ระมัดระวัง ใช่ครับ
เราก็ได้แต่อวยพรมาขอให้ทุกคนปลอดภัยจากมิจฉาชีพ
มีสติ อืม
ในทุกแขนง มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาหลายสายนะคะ
แล้วเขาพยายามเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆ
มาทางสายโทรศัพท์
อืม
อ่า มาหลอกให้กดตังค์
ใช่
ส่งของมาจุ๊บเงิน
อืม
ทีละไม่ถึงร้อยอ่ะ เมื่อกี้คุยกันคุณบอกว่าถ้าไม่ถึงร้อยอ่ะบางทีอาจจะอาจจะรับแล้วก็ดูไปแล้วอ่ะ
ผมอาจจะรับไปแล้ว อืม
แล้ว แล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะไม่อยากตาม
อืม
แต่โดนบ่อยๆมันก็ไม่ได้ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นปีใหม่ปีนี้ขออวยพรให้เรารอดพ้นจากมิจฉาชีพในทุกกรณี
ถูกต้อง
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
เอาคุณผู้ฟัง ผียังเจอยากกว่ามิจฉาชีพเลยคุณผู้ฟังไปเจอผีดีกว่าปะอย่าหาว่าไล่เลยนะ
อืม
เจอผีเจอยากเจอเจอยากกว่า
ใช่
เจอแล้วผีดูจริงใจกว่า
ใช่
ผียังดูจริงใจไม่หลอกเอาเงินอ่ะ
อืม
ผีนี่ไม่หลอกเอาเงิน
เออ
ไม่ทำให้เราปวดหัว
อืม แถมบางทีมอบ
ไม่ต้องไปดิวต่อกับใคร
แถมบางทีให้โชคให้ลาภ ด้วย
ถูกถ้าเรากล้าดิวต่อ
อืม
ถามเลขไปเลย
อืม
หรืออย่างน้อยที่สุดเรามีเรื่องมาเล่าโทรมาที่รายการยังดูมีสาระกว่าป่ะ
ครับ ใช่
เออคุณฟังไปอวยพรให้เจอผีดีกว่าเจอมิจจี้เจอกันทุกวันอังคารนะคะกับอังคารคลุมโปงเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงไม่อยากจะคุยถ้าคุณอยากเจออะไรแบบเนี้ยมาอยู่บ่ายสามถึงห้าหกโมงดิวันนี้แอร์ไม่เย็นน่ะอย่าบอกกวงเราก็ไม่ตื่นเต้นแล้วเมื่อกี้ช่วงอื่นเขาเย็นมาดับมาช่วงเราไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วป่ะพี่กวง
อืม <chuckles>
มีอะไรตื่นเต้นไหม
ชินแล้ว ๆ
เอียดอาดเอียดอาดเอาอะไรกลางวันก็ยังจะเล่นพอพักคือไปเล่นกลางคืนแล้วกันมีคนอยากเล่นเยอะ
อังคารคลุมโปง X